วันนี้จะพามาผัดหมูใส่เห็ดนะจ๊ะ ใส่น้ำมันนิดนึงกับน้ำมันมะกอกนะคะ Olive oil Olive oil ผัดหอมก่อนนะจ๊ะ ให้มันสลบก่อน Zwiebel Zwiebel gebraten zuerst und nachher mit Knoblauch bisschen gebraten ผัดนิดนึง มีเนื้อหมูนะจ๊ะ Schweinefleisch Hals Schweinefleisch Hals แล้วก็มีเห็ด อันนี้คือเห็ด เห็ดผึ้งเลือดกับเห็ด Rotkappen นะคะ เห็ดผึ้งเลือดกับเห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็มีน้ำหมูยง น้ำหมูยงคือเครื่องปรุง อันนี้คือเครื่องปรุง แล้วมีน้ำมันหอยด้วย มีน้ำมันหอยด้วยนะคะ มีน้ำมันหอยด้วย Bisschen Water, Zwiebeln braten. Auch zusammen mit Reis kochen. Jetzt gut braten. Was mit Knoblauch. Schmeckt fein. หอมหอมหอมมาก หอมมาก Und Schweinefleisch dazu.
Bisschen kochen. Meine eigen ohne Zucker, wenn ich kochen. Bis Schweine gut gekocht. รอจนหมูสุกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่เห็ดจ้า เดี๋ยวใส่เห็ดลงไป อันนี้ใส่พริกลงไปแล้ว มีหอม มีกระเทียม มีหมูนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะใส่เห็ดนะจ๊ะ หมูสุกหรือยัง ดูซิ สุกแล้ว หมูสุกแล้วใส่เห็ดนะจ๊ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดเลือดนะจ๊ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งเลือดจ้า อันนี้คือเห็ดผึ้งเลือดนะจ๊ะ ผสมลงไปสองเห็ดจ้า พอดีวันนี้ไม่มีต้นหอมใส่นะจ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงไปดูหลังบ้านที่มีไหม ไม่มีต้นหอมใส่จ้า จะใส่หัวหอมแล้วล่ะ เพราะว่าไม่ได้เข้าตลาดเข้ากะบ่าย เลิกงานดึกไม่ได้เข้าตลาดเลย รออีกสักนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้า เห็ดอันนี้อร่อยมาก เห็ดผึ้งขาลายนี่อร่อยมาก เวลาทานแล้วมันหนุบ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 อร่อยมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะใส่แครอทกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่ก่อน แซ่บเวอร์ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยนึง มันจะแห้งแล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวจะเติมแครอทให้มันได้สีสันนะจ๊ะ เอาแครอทใส่ให้มันเป็นสีสัน สวยงามนะจ๊ะ ไม่มีผักสีเขียวสีส้มใส่ เห็นไหมสีสวยงามเลย น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะจ๊ะ ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้ว ตักใส่จานเสิร์ฟนะจ๊ะ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ข้าวก็สุกแล้วด้วย นี่นะคะ ผัดเห็ดใส่หมู ผัดหมูใส่เห็ดจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องคุณยายกับ Winnie Story จ้า น่าทานไหมคะ ใครหิวมาได้นะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่องคุณยาย Winnie Story จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ